สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้จะพาไปดูเหตุการณ์ในอดีตเมื่อ 25 ปีก่อนเลยทีเดียวนะครับหลายคนน่าจะยังไม่เกิดนะครับวันที่ 15 ธันวาคมปี 1996 ครับฟุตบอลซีเรียอาอิตาลีนัดที่ 13 ระหว่างโรม่าพบกับนาโปลีนี่คือโรม่าในยุคนั้นนะครับตอตตินี่ยังเป็นดาวรุ่งวัย 20 ปีอยู่เลยนะครับส่วนพระเอกของเราในคลิปนี้นะครับกองหลังชาวบราซิลครับอันแดวันนั้นใส่หมายเลข4นะครับผมแล้ววันนั้นโรม่าเล่นแผนหลัง 3 คนด้วยนะครับอันแดยืนฝั่งขวานะครับจังหวะนี้พาบอลขึ้นมาเองเลยครับนี่กองหลังนะฮะแล้วตามขึ้นมาเล่นต่อเนื่องซ้ำลูกนี้ตอร์ปิโดมงลงพื้นโอ้โหนี่เป็นประตูชัยให้กับโรม่าครับมีประตูเดียวเกิดขึ้นในวันนั้นนะครับทำให้โรม่าเอาชนะนาโปลีไปได้1-0นะครับจากประตูลูกเดียวของอันแดนี่แหละครับผม นี่คือลุคของอันแดในวันนั้นนะครับนี่คือที่มาที่ไปของอันแด Iconic Moment RS Roma ที่กำลังจะรีวิวให้รับชมกันนะครับจริงๆแล้วอันแดก็จะมีลุคอื่นด้วยนะครับตัดผมเกรียนผมทองผมขาวนะครับผมนี่ผมส้มก็มีฮะแหมแต่จริงๆแล้วลุคนี้คือลุคที่เป็นที่มาที่ไปของอันแด Iconic Moment Roma และนักเตะคนนี้นะครับคือไอคอนคนใหม่ล่าสุดที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเกมนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้อันแดไม่เคยมีเวอร์ชั่นอื่นในเกมมาก่อนเลยนะครับ และวันนี้ก็จะจัดเต็มรีวิวให้รับชมกันเลยนะครับเดี๋ยวดูโปรไฟล์กันก่อนนะครับณวันนั้นอันแดมีอายุ 31 ปีนะครับส่วนสูง 183 เซนติเมตรครับก็เมื่อทำเลเวลตันจะมีค่าพลังอยู่ที่ 96 นะครับใส่ชุดโมเดลของโรม่านะครับสามารถยืนเซนเตอร์แบ็กได้ตำแหน่งเดียวนะครับไม่สามารถยืนแบ็กซ้ายแบ็กขวาได้นะครับอ่ะมาดูรายละเอียดค่าพลังกันก่อนนะครับ เกมรุกสำหรับเซนเตอร์เนี่ยน้อยๆไว้ยิ่งดีครับ79นะครับ ball control การควบคุมบอล87เลี้ยงบอลกับเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำ81 84นะครับส่งสั้น87วางบอลยาว84นะครับแล้วก็ลูกโหม่งนะฮะก็ที่มาที่ไปของร่างนี้นะครับโหม่งทำประตูได้ลูกโหม่ง heading 95 เลยทีเดียวเชียวนะครับผม speed ก็พอมีนะไม่ได้เชื่องช้านะครับ speed 85 speed ต้น 85 นะครับก็กลางๆสำหรับเซนเตอร์นะครับผมเมื่อกี้ heading 95 jump ก็ 95 ครับพลังกระโดด 95 นะครับความแข็งแกร่ง 89 นะครับแหมจริงๆน่าจะมากกว่านี้นะถ้ามากกว่านี้ผมว่าสวยเลยสำหรับความแข็งแกร่งนะครับเพราะว่าค่าพลังที่เหลือในการเล่นเกมรับเนี่ยดูดิ เดี๋ยวก็ดูความอึดก่อนนะครับ ความอึด 87 นะครับ เกมรับ 98 ครับ แล้วก็การเข้าปะทะบอล 99 เต็ม max นะครับ ความดุดัน 97 ผมว่าถ้าเกิดความแข็งแกร่ง 95 บวกเนี่ย สวยหรูเลยนะครับผม แต่แค่นี้ก็น่าจะสุดแล้วนะครับผมสำหรับเซนเตอร์คลาสสิกแบบนี้นะครับอ่ะเท้าหลักคือเท้าขวานะครับ เท้าซ้ายเนี่ยอยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้นะครับ ส่วนสกิลเนี่ยเดิมทีมี 5 สกิลนะฮะ ก็คือ step and ball control สกิลโหม่ง heading นะครับ man marking สกิลการเข้าประกบนะฮะ interception การเข้าปะทะบอล acrobatic clear นะครับ การสกัดบอลท่ายากๆ ส่วน fighting spirit นี่คือเป็นสกิลที่กดเพิ่มเข้ามาจาก ID นี้นะครับผมเดิมมี 5 สกิลนะ ส่วน playing style นะครับ เป็นจอมทำลายเกมหรือว่า The Destroyer นั่นเองนะครับอ่ะ อันแดหรือบางคนอาจจะรู้จักในชื่อว่าอันดาเอียนะครับก็คือคนเดียวกันนะครับกองหลังชาวบราซิลของโรม่านะครับผมจริงๆต้องบอกว่านี่เป็นนักเตะคลาสสิกนะครับผมซึ่งผมเนี่ยมีอายุอานามก็ดูบอลในยุคนั้นทันนะ <laughs> แต่ก็คลับคล้ายคลับคลาครับเพราะว่าในช่วงวัยเด็กเนี่ยเราจะ ส่วนใหญ่ก็จะชื่นชอบดูบอลอังกฤษมากกว่านะครับบอลอิตาลีก็ ไม่มีลิขสิทธิ์ในตอนนั้นนะครับก็อาจจะดูข่าวสรุปอะไรประมาณนั้นไม่มีแบบถ่ายทอดสดอะไรให้รับชมกันนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ติดเคเบิลผมจำไม่ได้แล้วต้องดูแบบไหนนะครับส่วนใหญ่ก็ดูบอลอังกฤษนี่นะครับผมอันนี้หมายถึงในห้วงเวลาของที่มาที่ไปของร่างอันแดร่างนี้นะครับก็คือประมาณปี 1996 เนี่ยผมยังเริ่มเล่น เกมฟุตบอลเกมแรกเป็นเกมต้นตำรับของเกมนี้ก็คือ Goal Storm นะครับถ้าเกิดใครเล่นทันนะแสดงว่าคุณรุ่นเดียวกับผมนะครับ Goal Storm เนี่ยก็เริ่มต้นประมาณช่วงปี 1996-1997 นะครับตอนนั้นนะผมเริ่มเล่นเกมฟุตบอลละสนุกมันนะครับแต่ก็ยังไม่ค่อยรู้จักนักเตะมากนะครับยกเว้นพวกทีมชาติบราซิลโรเบโตคาร์ลอส โรนัลโด R9 อะไรประมาณนั้นน่ะแต่ว่าถ้าเป็นแบบรายละเอียดแบบนักเตะเปอร์เซ็นต์ที่รู้จักจากนักเตะเนี่ยยังไม่เยอะมากนะครับแต่พอช่วงประมาณปี 2000 นะครับจาก Goal Storm สู่ Winning 11 นะครับพอ Winning ภาคนี้นะครับทำให้ผมรู้จักนักเตะมากขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงแรกๆออกมาเนี่ยเกมเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับชื่อนักเตะก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับผมต้องไปยืมชีตน้องที่เรียนเอกญี่ปุ่นนะฮะมาศึกษาตัวอักขระคาตาคานะของญี่ปุ่นนะครับเพื่อแปลว่านักเตะคนนี้อ่านว่าอะไรแล้วก็แก้เป็นภาษาอังกฤษทำให้รู้จักนักเตะในเกมในช่วงคลาสสิกเนี่ยเยอะมากนะครับผมแล้วก็รู้จักอันแดในขณะนั้นนะครับผมหลายคนก็อาจจะเรียกว่าอันดาเอียนะครับก็ไม่ผิดนะครับผมส่วนอันแดเนี่ย ในชีวิตค้าแข้งของเขานะครับเขาลงเล่นให้กับโรม่ามากที่สุดถึง 13 ปีโดยประมาณนะครับผมลงเล่นไปทั้งหมด ในลีกนะครับ330 เกมทำประตูได้ 14 ลูกด้วยนะครับอันนี้คือในซีรีส์อาร์นะในลีกไม่รวมบอลถ้วยนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดตำนานของโรม่าคนหนึ่งนะครับและก็อย่างที่ผมบอกในช่วงต้นคลิปนะครับนี่คือนักเตะไอคอนคนล่าสุดที่เกมเพิ่งจะถูกเพิ่มเข้ามานะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้อันแดไม่มีเวอร์ชัน Legend Player หรือเวอร์ชัน Base Player มาก่อนในภาค PES Mobile เลยนะครับ มีบางท่านคอมเมนต์ว่าอยากจะเห็นคลิปรีวิวนักเตะนานๆหน่อยนะครับ10 นาทีน้อยไปนะครับพี่พูดอะไรก็ได้โม้อะไรก็ได้ก็เลยโม้ซะเยอะเลย จะได้รู้ทุกมุมมองไงถ้าเกิดเบื่อก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอาจจะแบบเกินนานไปนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้นะ กองหลังคนนี้น่าสนใจนะครับจากที่ได้ทดสอบมานะครับผมโดยเฉพาะการเล่นลูกกลางอากาศแล้วก็จังหวะการเข้าปะทะบอลนะครับผมถึงแม้ว่าในเรื่องของความแข็งแกร่งนะอาจจะดูไม่สูงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดได้เข้าปะทะบอลได้สกัดบอลเนี่ยมันเด็ดขาดนะครับคือถ้าเทียบแบบไหลต่อไหลเนี่ยอาจจะสู้ความแข็งแกร่งอย่าง แคมเบลไม่ได้ปูโยไม่ได้นะครับผมแต่ว่า เรื่องของการเข้าปะทะบอลการแย่งบอลเนี่ยไม่เป็นรองนะครับผมความสามารถในการแย่งบอลดีมากนะครับโดยเฉพาะการเล่นลูกกลางอากาศนะครับลูกกลางอากาศนี่เป็นทีเด็ดนะเพราะว่าที่มาที่ไปของเขานะครับก็คือการทำประตูได้จากลูกหม่งนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการหม่งแบบตอร์ปิโดบกนะดูกันอีกทีนึงครับเขาเป็นคนพาบอลขึ้นมาเองนะครับแล้วก็แทงให้กับมาโกเดเวคิโอนะครับกองหน้าของโรม่าในยุคนั้นนะครับยิงไปติดผู้รักษาประตูแล้วตามมาหม่งซ้ำครับ นี่เป็นตอร์ปิโดบกนะครับไม่ใช่แบบกระโดดหม่งแบบใช้ความสามารถในการจ้ำสูงนะครับแต่เกมก็ให้ค่าพลังการจ้ำสูงอยู่แล้วฮะดูจังหวะนี้ฮะสไลด์ลูกเปิดของโรเบโตคาร์ลอส อย่างคลาสสิกเลยครับส่วนการสกัดจากการวางบอลยาวให้กับกองหน้าความเร็วสูงอย่างเช่นวัยรุ่นปารีสแบบนี้นะครับนี่แล้วยังไงมันก็ต้องหลุดนะครับคือถ้าจังหวะมันไม่ได้ยังไงมันก็หลุดนะให้นักเตะเก่งแค่ไหนนะครับไม่ใช่ว่าผมรีวิวนักเตะคนไหนผมจะอวยนักเตะคนนั้นนะครับจังหวะที่ดีก็มีจังหวะที่พลาดมันก็มีครับไม่มีนักเตะคนไหนที่ไม่เคยพลาดเลยในเกมนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเอามาให้ดูทุกมุมมองนะครับจังหวะที่พลาดด้วยจังหวะที่สกัดดีด้วยก็มีแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็น auto slide นะครับนี่เราตั้ง auto slide เป็น assist นะครับผมตัว AI ก็จะสไลด์ให้เราในจังหวะที่ดีที่สุดนะครับดูจังหวะนี้ฮะดักนี่ ถ้าเราจับจังหวะการไหลของบอลการไปของบอลถูกนะครับเราก็มีโอกาสที่จะสกัดบอลได้ดีเห็นไหมฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับโดยเฉพาะการเล่นกับคนนะครับผมบางคนเนี่ยเขาก็จะมีเทคนิคในการล็อกหลอกล่อหลากหลายสไตล์กันออกไปนะครับให้เรามีกองหลังค่าพลังเต็ม max 99 ทุกอย่างนะครับถ้าเกิดเขาหลอกเราได้เขาผ่านเราได้เขาล็อกหลบเราได้ให้กองหลังโหดแค่ไหนฮะยังไงก็หลุดเหมือนกันนะครับผม <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำเลยเห็นไหมฮะ คือ เวลาเราพลาดเราอย่าไปโทษกองหลังหรืออย่าไปโทษผู้รักษาประตูนะครับผมมันมีปัจจัยหลายๆอย่างประกอบกันไปนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าขึ้นอยู่กับเราบังคับ 100% นะ ถ้าเกิดว่าคุณเล่น winning ย้อนไปที่ winning อีกแล้ว เอา winning ใน Play 1นะครับไม่ต้องคิดอะไรมากขอให้นักเตะคนนั้นมีความเร็วครับคุณก็จับไปเล่นเป็นกองหน้าได้อย่างเช่นโรเบโตคาร์ลอสโรเบิร์ตยานี่บาบังกิด้านะครับผมเล่นได้หมดนะฮะถึงแม้ว่านักเตะจะเป็นกองหลังก็ตามครับหลายคนก็เลยติดมาบอกว่าให้เก่งแค่ไหนขึ้นอยู่กับเราบังคับแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่คำนั้น 100% นะครับทุกวันนี้เกมนี้มันไม่ใช่การบังคับด้วยมือเรา 100% นะครับผมมันอยู่ที่แท็กติกด้วยเราไม่สามารถบังคับนักเตะพร้อมกันคนเดียวทั้ง 11 คนได้นะครับผมคนที่เราไม่ได้บังคับเนี่ยมันจะเป็น AI บังคับนะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ playing style ด้วยอยู่ที่ความสามารถ defensive awareness อยู่ที่ปัจจัยหลายๆอย่างดูอยู่ที่เทคนิคแท็กติกของโค้ชด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้น คำที่บอกว่าอยู่ที่เราบังคับมันไม่ใช่ 100% นะครับในเกมสมัยนี้นะไม่ใช่ winning นะครับผม โอเคถ้าเป็น winning ใช้คำนั้นได้นะครับผมแต่เกมสมัยนี้มันต้องผสมผสานกันหลายๆอย่างนะครับเกมมันมีความละเอียดอ่อนมากขึ้นนะครับเดี๋ยวดูจังหวะนี้หน่อยครับการเล่นลูกกลางอากาศเป็นยังไงลูกเตะมุมตีลังกาซะเลยมงไม่ได้ตีลังกาซะเลยฟาดใส่ซะเลยครับ ไม่มี skill acrobatic finishing นะครับแต่ว่าตีลังกายิงได้ <laughs> มีแต่ acrobatic clear นะแต่ลูกนี้มันไม่ได้เคลียร์นะมัน finishing นะครับผม นี่เดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีนึงครับ ฟาดเป็นตะกร้อเลยครับ <laughs> มีตัวเฝ้าเสาชนคานด้วย แม่ดูอีกครั้งหนึ่งครับอีกมุมหนึ่ง เปิดไปแล้วโหม่งลูกนี้โถมเล่นกับฟานไดครับสู้ฟานไดไม่ได้ฟานไดสูงกว่านะครับ ฟานไดสูงกว่าได้เปรียบนะครับนี่ แต่ว่าฟานไดไม่ขึ้นนะจังหวะเมื่อสักครู่แต่ขึ้นคนเดียวแต่โหม่งไม่เข้ากรอบนะครับดูอีกทีนึงครับ ลูกนี้เป็นยังไงโถม โหม่งแบบบางๆนะครับ โดนเซฟแล้วก็เพื่อนซ้ำเข้าไปนะครับดูอีกทีนึงนะครับอันนี้คือเราตั้ง target man นะครับให้เขาขึ้นมา ทำประตูจากลูกเตะมุมหรือลูกฟรีคิกนะครับ ไม่ใช่ว่าจะขึ้นมาทุกลูกนะถ้าไม่ตั้งก็ขึ้นมานะครับ <laughs> นี่อันนี้ก็ยังไม่เข้าครับ <laughs> สรุปนะครับอันแดหรืออันดาเอียนะครับพูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะบอกว่ากองหลังคนนี้น่าสนใจนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่กองหลังที่โด่งดังมากนะครับแต่ความสามารถของเขาเนี่ยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะการเข้าประกบการเข้าสกัดบอลและก็การเล่นลูกกลางอากาศนะครับลูกนี้หม่งเข้าไปจนได้ทิ้งท้ายนะครับผม สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณคุณสันติพรนะครับที่ให้ยืม ID มารีวิวอันแดหรืออันเดเอียในคลิปนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ